เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่10แม้ลี่อ๋องจะเป็นทหารที่แกร่งกล้า แต่เขาก็เป็นนักอ่าน และเป็นชายที่มีรสนิยมดีเยี่ยม เรือนมัทุรสนี้ตั้งอยู่เหนือทะเลสาบที่มีน้ำตกจำลอง และหินรูปทรงประหลาดวางอยู่ ช่างดูใหญ่โตและโอ่อ่ามองแล้วชุ่มชื่นหัวใจไปกับความงามแบบโบราณที่หาดูได้ยากยิ่ง ประตูทางเข้ามีตัวอักษรเขียนด้วยพู่กันแบบโบราณ ตวัดหางดูคล้ายมังกรพ่นไฟตัวหนึ่ง และดูคล้ายหงส์เริงระบำอีกตัวหนึ่ง ช่างงดงาม ดูแล้วยิ่งเจริญตา นางแอบชื่นชมในรสนิยมของพระเอก พระเอกอย่างไรก็คือพระเอกวันยังค่ำ หากไม่นับนิสัยชอบฆ่าคน ก็ถือว่าเขายังพอจะมีข้อดีอยู่บ้าง บ่าวรับใช้ที่เฝ้าอยู่ด้านนอก กันหญิงทั้งสองไว้ก่อนถามขึ้น อนุซิ่วมาที่นี่ มีธุระอันใดหรือขอรับ ข้ามีเรื่องต้องการพบท่านอ๋อง ไม่ทราบว่าท่านอ๋องพอจะมีเวลาให้ไหม ขอพบกันซื่อๆตามตรงเลยนี่แหละ เพราะนางไม่รู้จริงๆว่าสมัยก่อนการขอพบผู้ชายต้องทำกันอย่างไร คนสนิทท่านอ๋องถึงกับสะดุ้ง อนุซิ่วช่างพูดตรงเหลือเกิน เขารู้ดีว่าท่านอ๋องให้ความสนใจแก่นางมากกว่าอนุคนอื่น จึงตอบกลับด้วยความนอบน้อม รบกวนท่านรอที่นี่สักครู่ เดี๋ยวบ่าวจะไปเรียนท่านอ๋องให้ พูดจบก็หันหลังเดินจากไป ลี่อ๋องกำลังจิบชาอยู่กับซ่งเจียวเย่ด้านใน ทั้งสองสนทนากันถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในราชสำนัก บ่าวรับใช้เดินเข้ามาขัดจังหวะ แล้วรายงานเจ้านาย ท่านอ๋อง อนุซิ่วขออนุญาตเข้าพบขอรับ หลงเหิงเลิกคิ้ว ไม่รู้เพราะเหตุใด เขารู้สึกว่าหัวใจตัวเองพองโตเล็กน้อย ตามปกติแล้ว อนุจากเรือนวสันต์ เรือนคิมหัน และเรือนศาสตร์ มักจะมาขอเข้าพบเขาอย่างน้อยวันละครั้ง พวกนางพยายามทำน้ำแกง หรืออาหารต่างๆนานามามอบให้ หวังจะใช้เป็นสะพานเชื่อมให้เขาประทับใจ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่นายหญิงจากเรือนเหมันมาหาเขาถึงที่นี่ บ่าวรับใช้ยังคงยืนนิ่ง รอรับคำสั่ง ทว่าท่านอ๋องก็ยังไม่สั่งการอะไรเลย ว่าจะให้นางกลับไป หรือจะให้นางรอ หรือบ่าวคนสนิทเหลือบมองสีหน้าเจ้านาย หรือท่านอ๋องต้องการพบนาง ดูเหมือนว่าเจ้านายของเขาจะรู้สึกพิเศษกับอนุซิ่ว แตกต่างไปจากอนุคนอื่น บ่าวรับใช้กลับออกไป โดยไม่ได้พูดคำใดอีกซ่งเจียวเย่มีหรือจะไม่เห็นความผิดปกติของสหาย มีบุรุษคนใดไม่ชื่นชอบหญิงงามบ้างเล่า แต่การเห็นสหายทำท่าทางไม่แยแสนี้น่าสนใจยิ่งกว่า เขายกน้ำชาขึ้นจิบ ก่อนจะถาม สนใจเล่นหมากรุกกันสักตาไหม หลงเหิงเงยหน้ามองฝ่ายตรงข้าม ดวงตางดงามที่สามารถสะกดได้ทุกสายตาหรี่แคบลง เขามีใบหน้าหล่อเหลา ราวกับเทพเซียน ใบหน้าของเขานั้นหากจะว่าไปยังงามยิ่งกว่าสตรีเสียอีก ซ่งเจียวเย่เองก็ชอบมองของสวยงาม เขาเองยังชื่นชมดวงตาคมกริบของสหาย ทั้งยังเคยวาดรูปเหมือนของดวงตาคู่นี้บ่อยๆ แต่เขาไม่กล้าบอกใคร มิเช่นนั้น หากอีกฝ่ายรู้เข้า เขาอาจถูกแทงตายก็ได้ หลังจากหลงเหิงได้ยินว่าอนุซิ่วมาหา หากไม่ใช่คนตาบอด ก็ย่อมเห็นร่องรอยของความอ่อนโยนพาดผ่านแววตาที่ปกติมักจะเย็นชา แต่ก็เพียงครู่เดียว จากนั้นก็พลันหาย กลายเป็นแววตาเยียบเย็นเช่นเดิม ทำลายความงามเมื่อครู่จนหมดสิ้น ซ่งเจียวเย่มองตาสหาย ก็รู้ได้ว่าคำชวนของเขาทำให้อีกฝ่ายลำบากใจ ชายหนุ่มรีบยืนขึ้น แล้วเอ่ยว่า ช่างเถอะ หากข้าขัดขวางการพบกันระหว่างเจ้ากับสาวงาม ก็เกรงว่าความเป็นสหายของเราจะจบลงได้ พูดจบเขาก็ยิ้มเหมือนรู้ทัน ใบหน้าของหลงเหิงเผยความกังวล อยากจะตอบโต้ แต่ก็ไม่สามารถสรรหาคำได้ โชคดีที่ทั้งสองเข้าใจกันดี พอถึงเวลาแยกย้ายก็ไม่ต้องมีใครมาส่งใคร ไปเซียงซิ่วยืนรอด้วยความกระวนกระวาย นางอยากจะเข้าไปด้านในเพื่อพบกับพระรอง ทว่าบ่าวคนสนิทของท่านอ๋องกลับให้นางรออยู่เพียงด้านนอก ในขณะที่นางเริ่มร้อนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ก็มองเห็นพระรองแต่ไกล ใช่ นางมองเห็นเขา และเขาก็เห็นนาง แล้วจะทำยังไงต่อกับการมองเห็นกันเพียงแวบเดียวแค่นี้ ไม่ นางปล่อยเขาให้จากไปง่ายๆไม่ได้ ขณะที่นางกำลังรู้สึกหมดหวัง บ่าวรับใช้ท่านอ๋องก็เอ่ยว่า อนุซิ่ว ท่านอ๋องเชิญด้านในขอรับ ความคิดนางก็ไหลลื่นทันที นางเลือกใช้วิธีที่ไม่ค่อยจะโบราณเท่าไหร่เลย หญิงสาวรีบก้าวอย่างรวดเร็วจนไม่ได้ตั้งใจสะดุดล้มไปทางพระรอง ซ่งเจียวเย่รีบคว้าหญิงสาวไว้ โดยสัญชาตญาณก่อนที่นางจะล้มลงกับพื้น เขารู้สึกเจ็บที่ฝ่ามือเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างมาทิ่มตำ ไม่ทันฉุกคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หญิงงามลุกขึ้น สบตาเขาแวบหนึ่งด้วยดวงตาสุกใส ก่อนจะเดินจากไป หัวใจของเขาเต้นแทบไม่เป็นจังหวะ เพราะสายตาคู่นั้น ถึงเขาจะเคยเห็นหญิงงามมามาก แต่ก็ไม่มีใครเหมือนนาง อนุซิ่วช่างแตกต่างจากหญิงอื่น นางราวกับเปล่งประกายสว่างไสว ดูเป็นหญิงบอบบางน่าทนุถนอม รวมถึงความจริงใจใสซื่อที่ได้เห็น ช่างเป็นเสน่ห์ที่มัดตรึงใจชายได้ดี แต่ว่า นางแอบส่งอะไรให้เขา เขาก้มมองสิ่งที่อยู่ในมือตัวเองด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เลือดขึ้นหน้าทันที หญิงผู้นี้ไม่เหมาะสมกับสหายเขาเป็นอย่างยิ่ง เขาอยากจะจัดการนางนัก แต่ยังลังเล ได้แต่กำมือแน่น คำรามเสียงต่ำ รนหาที่ตาย เอ๊ะ ทุกสายตาจ้องมองมาที่ซ่งเจียวเย่ด้วยความสงสัยว่าเขาหมายถึงใคร เขาค่อยคลายมือที่กำแน่นเมื่อครู่ออก ต่อหน้าไปเซียงซิ่วที่หันกลับมามอง ในมือเหลือเพียงเศษผ้าชิ้นเล็ก และควันสีขาวที่พวยพุ่งออกมาเท่านั้น นี่มันกำลังภายในที่เลื่องลือ ในนิยายบอกไว้ว่าพระรองก็มีวิทยายุทธแม้จะเทียบไม่ติดฝุ่นกับกำลังภายในของพระเอก แต่ตอนนี้เขาเพิ่งใช้กำลังภายในข่มขวัญนาง เขาเพิ่งทำลายของขวัญที่นางเพิ่งหยิบยื่นให้ ดังนั้นคำสบถเมื่อครู่นั้นจะหมายถึงใครไปไม่ได้นอกจากนาง ไปเซียงซิ่วมึนงง พูดอะไรไม่ถูก เขาก็ไม่พูดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเช่นกัน เพราะอย่างไรเขาก็ทำลายของขวัญชิ้นนั้นลงไปแล้ว การส่งของขวัญของนางก็เท่ากับว่าเสียเที่ยวแล้วสิ ไปเซียงซิ่ววิ่งลนลานเข้าไปในเรือนมัทุรส หัวใจเต้นเร็วยิ่งกว่ารัวกอง นางทำผิดพลาดอีกแล้วใช่ไหม ไม่เพียงหลอกล่อเขาไม่ได้ แถมยังทำให้เขาเกลียดอีก หญิงสาวเข้าไปพบหลงเหิง ด้วยหัวใจที่แทบจะหลุดจากร่าง ชายหนุ่มนั่งอยู่ที่โต๊ะเขียนหนังสือ เหมือนกำลังอ่านตำราบางอย่าง ท่าทางดูเคร่งขรึม เขาไม่ได้มีท่าทีจะเงยหน้ามามอง แม้จะได้ยินเสียงฝีเท้าผู้มาเยือน เพียงแค่เอ่ยถามขึ้นเท่านั้น เจ้ามาพบข้าด้วยเรื่องใด เพราะไปเซียงซิ่วไม่ได้ตั้งใจจะมาพบเขาโดยตรง อีกทั้งนางยังตั้งสติจากระเบิดลูกใหญ่ที่ได้รับจากพระรองไม่ได้ หญิงสาวจึงค่อยๆหยิบถุงหอมที่เก็บเอาไว้ในอกเสื้อวางลงบนโต๊ะเขียนหนังสือ เอ๋ เหตุใดถุงหอมถึงดูแปลกไป พอเพ่งดูอีกครั้ง นางก็พบว่ามันคือถุงผ้าที่นางใช้ใส่ที่คั่นหนังสือไม้เอาไว้ พระเจ้าช่วย นางแทบอยากจะมุดดินหนี นางให้ของขวัญสลับกัน ใครก็ได้ช่วยบอกที ข้าควรทำยังไงดี อนุซิ่วรอคำตอบผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กจ้า ไม่ต้องเดาเลยว่าทำไมพระรองถึงบดขยี้ของขวัญที่นางให้จนเป็นผุยผงเช่นนั้น ภาพนกเป็ดน้ำคู่คงระคายตาเขาไม่น้อย อีกฝ่ายคงคิดว่ามีหญิงสองหน้าแอบมอบถุงหอมปักภาพนกเป็ดน้ำยืนคู่กันให้ บุญแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ประจานนางออกมา ไปเซียงซิ่วแทบจะปล่อยโฮ นางอยากจะร้องไห้ออกมาดังๆ ทำไมนางถึงได้งี่เง่าขนาดนี้ แล้วคราวนี้จะทำยังไงต่อ นางรีบหยิบถุงผ้านั้นกลับคืน แต่ก็ช้าไปกว่าสายตาของคนที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะ หลงเหิงวางหนังสือในมือลง แล้วเอ่ยถามขึ้นมาว่า นั่นอะไร นางเกือบจะซ่อนมิดอยู่แล้วเชียว ทำไมตาไวจริง มาถึงตอนนี้หญิงสาวไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากวางถุงผ้าตัวปัญหาลงบนโต๊ะตามเดิม เวลานี้จิตใจนางปั่นป่วนไปหมด ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร รู้สึกไปไม่เป็น ยิ่งถูกอีกฝ่ายจับจ้องด้วยดวงตาที่อ่านไม่ออก นางก็ยิ่งเสียศูนย์ ไปเซียงซิ่วพยายามข่มความประหม่าตอบเสียงสั่นๆออกไป ค่ะ ค่ะ ของขวัญสำหรับท่าน ข้าไปล่ะ ฮือ นางตอบอะไรไปเนี่ย ด้วยความกลัวจนลนลาน นางถึงกับลืมตำแหน่งของเขา ลืมการพูด ลืมแม้กระทั่งต้องทำความเคารพตามธรรมเนียม รีบจ้ำอ้าวออกจากเรือนมัทุรสทันที โดยมีเสี่ยวซือที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ตามหลังมาติดๆ สาวใช้ตัวน้อยกำลังงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายหญิง นางรู้เพียงว่านายสาวของตนนั้นอยู่ดีๆก็วิ่งออกมาแบบไม่พูดไม่จา ตอนนี้นางต้องรีบวิ่งตามให้ทัน เสี่ยวซือส่งเสียงเรียกเจ้านาย น้ำเสียงกระหืดกระหอบ นายหญิง ช้าหน่อยเถอะเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะหกล้มนะเจ้าค่ะ ไร้มารยาท หลงเหิงทั้งงุนงงทั้งฉุนกับการกระทำของไปเซียงซิ่ว ชายหนุ่มมองถุงผ้าสีเทาบนโต๊ะที่นางวางไว้ก่อนจะวิ่งแจ้นออกไป นางเอาอะไรมาให้นะ ไม่เพียงแต่ลี่อ๋องที่งุนงง บ่าวคนสนิทของเขาก็สงสัยไม่แพ้กัน เหตุใดอนุซิ่วถึงรีบวิ่งหนีราวกับโดนสุนัขไล่ เมื่อเขาเห็นเจ้านายจับจ้องที่ห่อผ้าสีเทานั้นไม่วางตา จึงตอบว่า สิ่งนี้น่าจะเป็นของขวัญจากอนุซิ่วขอรับ ใครเขาให้ถุงผ้าสีเทาขมุกขมัวเป็นของขวัญกันเล่า เขาไม่ได้ให้ถุงหอมกันหรอกหรือ ของขวัญ นั่นหมายความว่านางมาเพื่อมอบของขวัญให้เขา แล้วก็เกิดความรู้สึกอาย เลยรีบวิ่งกลับไปอย่างนั้นหรือ สมองของหลงเหิงเริ่มวิเคราะห์ภาพและเหตุการณ์เมื่อครู่ถึงการกระทำประหลาดของนาง จากนั้นก็ตัดสินใจเปิดถุงผ้าตรงหน้า ทว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดเดาเอาไว้เลย ในถุงผ้ามีที่คั่นหนังสือไม้ที่ทำด้วยมือ ที่คั่นหนังสือนี้แค่ดูก็รู้ว่าคนทำต้องตั้งใจมาก ไม้ถูกเหลาอย่างดี ผิวเรียบเนียน ดูประณีต ตกแต่งด้วยกลีบดอกไม้และใบไม้จนเป็นภาพที่งดงาม ด้านล่างมีตัวอักษรเขียนด้วยหมึกสีแดงเป็นโค้งสั้นๆ แม้ลายมือไม่สวยนัก แต่บทกวีช่างสื่อความหมายที่ลึกซึ้ง หนังสือดี อ่านร้อยครั้งก็ยังไหว ยิ่งอ่านไปยิ่งเข้าใจในแก่นแท้ หลงเหิงประหลาดใจ นับตั้งแต่เขากลับมาจากการรบ อนุอีก3คนล้วนทำตัวน่ารำคาญ สร้างความเบื่อหน่ายให้กับเขา ถ้าไม่ได้ทำน้ำแกงร้อนๆมาให้ ก็จะมอบถุงหอมที่พวกนางปัก ซึ่งเขาไม่เคยแยแสของขวัญเหล่านั้นเลย อย่างเช่นถุงหอมจะเกะกะเป็นอย่างมาก เวลามันกระทบกับชายเสื้อ ระหว่างที่เขาเดินตรวจตราความเรียบร้อยกับเหล่าทหารในสังกัด ส่วนพวกน้ำแกง ถ้าไม่ใช่ทำมาจากโสม ก็จะทำมาจากส่วนประกอบ เพื่อบำรุงสุขภาพ เขาแข็งแรงดี ไม่ได้ต้องการการบำรุงมากมายขนาดนั้น สำหรับเขาของพวกนั้นจึงไร้ประโยชน์ ไม่เหมือนกับที่คั่นหนังสือที่ทำจากไม้ชิ้นนี้ เขาคงได้ใช้มันแน่ ยามที่อ่านตำรา ยิ่งบทกวีที่เขียนไว้ ช่างมีความหมายกินใจเหลือเกิน ยิ่งมองเขาก็ยิ่งชอบ ไม่คิดมาก่อนว่าของขวัญจากอนุซิ่วจะดูมีความคิดมากกว่าอนุคนอื่นๆ โดยปกติคนที่มามอบของให้เขามักจะรอรับคำขอบใจและรอดูปฏิกิริยาของเขาก่อนจะจากไปเสมอ แล้วนางจะวิ่งหนีทำไม อนุซิ่วช่างหน้าบาง ทำไมคนสนิทจะไม่รู้ว่าเจ้านายของตนคิดอะไร เขาจึงเอ่ยความคิดของตัวเองออกมา ถึงแม้จะขัดกับภาพที่เขาเห็นก่อนหน้าก็ตาม เขายังจำได้ว่าอนุซิ่วดูกล้าและพูดจาสุดแสนจะตรงไปตรงมาขนาดไหน แล้วนางจะกลายเป็นหญิงหน้าบางไปได้อย่างไร หรือนั่นคือการแสดง อย่างไรเสีย บ่าวรับใช้ก็รับรู้ความเป็นไป และเคยเห็นการเกี้ยวพาระหว่างชายหนุ่มหญิงสาวมามาก อีกทั้งรู้จักเอาตัวรอดเป็นอย่างดี จึงพูดในสิ่งที่คิดว่าเจ้านายอยากได้ยิน เป็นไปตามที่คาดไว้ ลี่อ๋องดูใจชื้นขึ้นมาทันที ที่คนสนิทพูดจบ ถึงอนุของเขาจะหน้าบาง แต่นางก็มีแก่ใจ มอบของขวัญให้ เพียงเพื่อทำให้เขาพอใจ จู่ๆชายหนุ่มก็ยกยิ้มมุมปาก นานแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ได้รู้สึกพิเศษเช่นนี้ เมื่อมีใครสักคนต้องการจะทำให้เขาพอใจ แต่เมื่อรู้สึกตัวสีหน้าเฉยเมยแบบเดิมก็เข้ามาแทนที่ รีบพูดเบี่ยงประเด็นทันที โคลงสั้นบทนี้ไพเราะ แต่ฝีมือการใช้พู่กันยังต้องฝึกฝนอีกมาก ส่งบ่าวอาวุโสไปบอกนางด้วย ว่านางต้องฝึกการใช้พู่กันให้มากขึ้น หืม ใครเขาทำกันแบบนี้ มีคนส่งของขวัญให้ แต่กลับบอกให้เขาไปฝึกฝีมือการเขียนพู่กันเนี่ยนะ คนสนิทพยายามกั้นยิ้ม ทูลท่านอ๋อง อนุซิ่วนำของขวัญมามอบให้ ท่านอ๋องไม่คิดตอบแทนน้ำใจนางสักหน่อยหรือ ตอบแทนน้ำใจ หลงเหิงถลึงตาใส่คนสนิทที่ตอนนี้ก้มหน้าซ่อนรอยยิ้ม ก็แค่ของเล็กน้อยไร้สาระ ช่างเถอะ ให้คนไปบอกนางตามที่ข้าพูด วันนี้ข้ายังมีธุระอีกมาก แต่ถ้าเป็นคืนพรุ่งนี้ ข้าจะไปที่เรือนของนาง ประโยคสุดท้ายเอ่ยออกมา พร้อมกับเสียงกระแอมในลำคอ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียงแข็งตามเดิม เจ้ายังยืนงงอะไรอีก ต้องให้ข้าพูดซ้ำหรือ บ่าวคนสนิทรีบไปทำตามคำสั่งเจ้านายทันที เขาแอบหัวเราะอยู่คนเดียวในใจ เจ้านายของเขาไม่ได้ส่งของกำนัลเป็นน้ำใจตอบกลับ แต่กลับมอบของพิเศษยิ่งกว่าของขวัญชิ้นใดให้ ก็คือตัวท่านอ๋องนั่นเอง หลงเหิงฝากคำพูดมาเพียงเท่านี้ ทว่าไปเซียงซิ่วกลับผิดหวังอย่างมากกับข้อความที่ได้รับ นางเพิ่งจะมอบของขวัญให้เขาไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเขาถึงจะมาพบนางคืนพรุ่งนี้ล่ะ จะมีเหตุผลใดที่ทำให้เขามาพบนางตอนกลางคืนได้ คงหนีไม่พ้นเล่นเกมใต้ผ้าห่มแน่ เป็นการตอบแทนที่งี่เง่าที่สุด เปลี่ยนเป็นเงินแทนไม่ได้หรอ นางชอบเงินมากกว่า เพราะหากมีวันใดที่นางถูกไล่ออกจากจวน ชีวิตจะดีกว่าไหม ถ้ามีเงินติดตัวไปด้วย ใครๆก็รู้ว่าพระเอกร้ายกาจขนาดไหน นางพยายามทุกวิถีทางที่จะอยู่ห่างจากเขาให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ แล้วทำไมเขาถึงอยากจะเข้าหานางจริง นางนึกไม่ออก หาเหตุผลให้กับเรื่องนี้ไม่ได้ หญิงสาวพยายามตั้งสติใคร่ครวญ ทั้งที่ในใจเริ่มจะสิ้นหวัง เสี่ยวซือเห็นนายหญิงยกมือขึ้นกุมขมับ ก็ถามอย่างเป็นห่วง อนุซิ่ว ท่านปวดศีรษะหรือเจ้าคะ ใช่ ปวดมากเลยล่ะ ปวดจนแทบจะระเบิด ขณะที่เสี่ยวซือประคองเจ้านายไปที่เตียง นางก็เอ่ยด้วยความสงสัย ข้อความที่นายท่านทรงฝากมาเมื่อครู่ หรือท่านอ๋องจะทรงลืมไปแล้วว่า ท่านอ๋องต้องทรงพาฮูหยินผู้เฒ่าไปสวดมนต์ที่วัดหลงหัวในวันพรุ่งนี้ สวดมนต์ เจ้าแน่ใจนะว่าเป็นวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เป็นวันทำบุญประจำปีของวัดหลงหัว กอบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ขุนนางและเศรษฐีทั้งหลายร่วมกันทำบุญบริจาคเงินสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว บรรดาแขกผู้มีเกียรติจึงได้รับเชิญให้ร่วมพิธีสมโภชพระพุทธรูป ถ้าไม่ใช่ลี่อ๋องบอกว่าจะมาพบเจ้านายของนางที่ห้อง เสี่ยวซือก็คงจะลืมเรื่องนี้ไปแล้ว ดูท่าว่าเค้าโครงเรื่องกำลังจะเข้าที่เข้าทางแล้ว ในเรื่องนางเอกใช้โอกาสนี้หนีไป ทำพิธีสมโภชครั้งนี้กลายเป็นที่โจษจันไปทั่ว ส่วนอนุทั้งหลายของหลงเหิงนั้นไม่ได้รับเชิญ ไปเซียงซิ่วจึงเลิกกังวลเกี่ยวกับเรื่องวันพรุ่งนี้ นางตั้งใจจะอยู่ที่จวนคอยเฝ้ามองเหตุการณ์ที่จะเกิดแบบผู้ชมคนหนึ่ง เพราะเรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้านาง หญิงสาวไม่คิดว่าพระเอกจะให้ความสนใจกับคำพูดที่ฝากมาจริงๆ โชคเข้าข้างนางอีกครั้งแล้ว นางรอดพ้นจากการเป็นเหยื่ออารมณ์ของพระเอกมาได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่นางยังสงสัย เหตุใดเพียงแค่ของขวัญชิ้นเล็กชิ้นเดียวจึงสามารถเบี่ยงเบนความสนใจของพระเอกที่เคยมีต่อนางเอกเพียงผู้เดียวให้มาอยู่ที่ตัวนางได้ ฮึ่มฮึ่มแต่เรื่องไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เพราะฉากต่อไปการหายตัวไปของนางเอกจะเท่ากับเป็นการตบหน้าพระเอกฉาดใหญ่ จากนั้นพระเอกก็จะหมกมุ่นอยู่แต่กับนางเอกและทำทุกวิถีทางเพื่อตามตัวนางเอกให้พบ เกมหมาจิ้งจอกไล่ล่ากระต่ายป่านี้จะค่อยๆเปลี่ยนจากความคับแค้นใจเป็นสายใยความผูกพันอันแน่นแฟ้น เมื่อถึงจุดนั้นนางก็รอดตัวแล้ว พอทั้งคู่รักกันหัวปักหัวปำนางก็ไม่จำเป็นต้องหาทางหนีอีก หลงเหิงก็ไม่ต้องมาเสียเวลาไขว้เขวไปกับนางด้วย พอไปเซียงซิ่วคิดมาถึงตรงนี้ นางก็รู้สึกสบายใจ นางไม่มีความจำเป็นต้องเตรียมตัวต้อนรับการมาเยือนของท่านอ๋อง และไม่จำเป็นต้องหาวิธีปกป้องความบริสุทธิ์ของตัวเองในคืนวันพรุ่งนี้ หญิงสาวจึงแทบจะนอนหลับเป็นตาย ขณะเดียวกัน หลงเหิงก็เพิ่งกลับถึงจวนกลางดึก หลังจากไปร่วมงานเลี้ยง เมื่อเข้าห้องส่วนตัว เขานวดขมับตัวเองเบาๆ แล้วถามขึ้น ในจวนเรียบร้อยดีไหม เรียบร้อยดีเจ้าค่ะ มีเพียงฮูหยินผู้เฒ่าให้บ่าวมาถามว่าวันพรุ่งนี้ท่านอ๋องจะออกจากจวนเวลาใดเจ้าคะ บ่าวอาวุโสตอบ พร้อมกับนำน้ำแกงร้อนๆ แก้อาการเมาสุรามาวางให้ พรุ่งนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะลืมอะไรไป เรียนท่านอ๋อง พรุ่งนี้มีพิธีสมโภชพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประจำวัดหลงหัวเจ้าค่ะ ท่านอ๋องรับปากว่าจะไปเป็นเพื่อนฮูหยินผู้เฒ่า บ่าวอาวุโสตอบพร้อมรอยยิ้ม เขาลืมไปเสียสนิทว่ารับนัดมารดาไปวัดหลงหัว แต่คล้ายกับว่าเขามีอีกหนึ่งนัดหมายในวันพรุ่งนี้เช่นกัน ใช่แล้ว เขาสัญญากับอนุซิ่วว่าจะไปหานางที่เรือน หนทางไปวัดหลงหัวค่อนข้างไกล เขาจึงคิดจะพักค้างคืนที่นั่นในคืนพรุ่งนี้ นั่นเท่ากับว่าเขาไม่รักษาสัญญานะสิ เป็นเรื่องน่าอับอายมาก หากชายใดให้สัญญากับหญิงสาวแล้วไม่ทำตาม ชายหนุ่มขมวดคิ้วแน่น พร้อมกับออกคำสั่งว่า เจ้าไปที่เรือนเหมัน บอกให้อนุซิ่วเตรียมตัว พรุ่งนี้ให้นางไปวัดหลงหัวกับข้าและท่านแม่
เพราะว่าเขาไม่สามารถไปหานางได้ตามสัญญา การพานางไปด้วยจึงน่าจะปลอบใจนางได้บ้าง เขาคิดว่านางน่าจะพอใจ เพราะมีโอกาสไม่มากที่อนุจะได้ออกไปนอกจวนเช่นนี้
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ